ป้า ให้เงินไม่ได้เหรอ
ถ้าให้เงินไปเงินก็หมด ได้หม้อได้กระทะไปเนี่ยไปเลี้ยงชีพหาเงินต่อได้นะจ๊ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสไว้ว่าเราอย่าให้ปลากับผู้ยากไร้เราควรจะให้เบ็ดเพื่อเขาจะได้ไปหาทำมาหากินเลี้ยงต่อไง
ยายจ้ายายไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ ยายไม่ต้องไหว้ฉันหรอกจ้ะ ถ้ายายอยากจะขอบคุณ ยายกราบพระเจ้าอยู่หัวดีกว่านะ
ประกาศ เนื่องด้วยพี่น้องภาคใต้ของเรา โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช กำลังประสบภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติจากพายุไต้ฝุ่นเกิดเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงขอเชิญให้พี่น้องประชาชนคนไทย ช่วยกันบริจาคปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เครื่องยังชีพ หรือสิ่งต่างๆ พอที่จะเยียวยาผู้เจ็บป่วยได้ ขอเชิญมาบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุอส พระราชวังดุสิต
จากเหตุการณ์ตะลุมพุกเมื่อปี 2505 นอกจากความเสียหายที่ทำร้ายทั้งชีวิตและน้ำตา สิ่งที่ได้รับคือน้ำใจ และการช่วยเหลือของผู้คนมากมายมหาศาล ที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงรวบรวมน้ำใจจากพี่น้องทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์ในวันนั้น จึงเกิดเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จนเมื่อฉันได้ทำงานกับมูลนิธิ ทำให้ฉันเข้าใจถึงคำว่า ทำบุญกับพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างไร
ผมประวิตรครับ
คุณประวิตรพระองค์ท่านรับสั่งให้ลงชุมพรเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ
พายุใหญ่กำลังจะเข้าพรุ่งนี้เช้า
พระองค์ท่านให้ลงไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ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 ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
อ้าวพวกเราเตรียมตัวลงชุมพร จะเกิดเหตุร้ายในอีกไม่กี่ชั่วโมง เราต้องรีบไปช่วยให้ทันนะ ถุงยางชีพพระราชทานมีเท่าไหร่ขนมาให้หมดเลย เร็ว
ตั้งวงสิคะ ดูซิสวยๆ ไหนดูซิ จีบดีๆนะลูก นี่หลังต้องตรงนะมองไปข้างหน้า แขนค่ะแขน เด็กๆจ๊ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครูมีธุระด่วน
คุณครูจะไปไหนเหรอคะ
ครูต้องไปเป็นไปรษณีย์จ้ะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวโตขึ้นก็รู้เองนะไปก่อน
ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุไต้ฝุ่นจะพัดเข้าฝั่งอ่าวไทยในวันพรุ่งนี้ ให้งดออกเรือและเตรียมการอพยพโดยด่วน
อ้าย มื้อนี้เรางดออกเรือดีบ่ ข้อยสังหรณ์ใจจั่งใดก็บ่รู้
มึงอีบ้า ฟ้าคืนแค่นี้ทำไมกลัว อยู่กับน้ำอย่ากลัวคืนอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน ไอ้พันเนี่ยกูเจอมามากแล้ว ช่วงนี้ป่ากำลังชุก ไอ้มึงเหลือก ป่าอยู่ก็ไม่มีกินมึงอะไร
คุณหมอคะ รีบกับข้าวเก็บของไปกันนะคะ
คุณไปเถอะ
ทำไมล่ะคะคุณหมอพรุ่งนี้เช้าพายุก็จะเข้าแล้วนะคะ
ผมรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณหมอจะทิ้งชีวิตของคุณหมอไว้ที่นี่เหรอคะ
คุณรู้ไหมว่าที่ผมเนี่ยเป็นหมอได้เนี่ยผมได้ทุนจากพระเจ้าอยู่หัว เจ้าอยู่หัวไม่เคยทิ้งเราแล้วเราจะทิ้งคนที่นี่ได้ไง ไปคุณไปก่อน ไม่มีใครรู้หรอกว่าที่พระเจ้าอยู่หัวให้ทุนเรียนจนจบหมอต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมจะขอตอบแทนคุณของพระองค์ท่าน ให้ดีที่สุด
พายุเข้าที่ชุมพร
ชุมพรตรงไหนพี่ อำเภอปะทิว พี่ ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมพายุเข้าที่ปะทิวเหรอแล้วลูกอ่ะลูกของเราอยู่ที่นั่นนะ ลูกจะไปยังไงอ่ะ
พี่ว่าเราใจเย็นๆก่อนดีกว่า
พี่แล้ว
โอ้ยครับ รถพร้อมนะครับ
ไปครับ
เฮ้ย
หืม
แฟนทิ้งเหรอ
เฮ้ย พูดงี้ได้ นั่งอยู่เนี่ย
โอ้ยไอ้บ้า ฉันเป็นห่วงแม่ฉัน ไม่รู้ป่านนี้ไปช่วยคนถึงไหนแล้วเนี่ย
อืม แม่แกไปช่วยคน แม่ฉันก็ไปช่วยคน แม่แกก็อึดแม่ฉันก็อึด ก็อึดทั้งคู่อ่ะเออมันจะเป็นห่วงอะไร นะ
อึดอะไร แม่พวกแกทำงานอะไรเนี่ย
ก็ ทำบุญกับพระเจ้าอยู่หัวไง เก็ตปะ
โดนหลอกแล้ว แม่พวกแกหนีไปเที่ยว
โอ้ย
มันมาหลอกลูกตัวเอง
เดี๋ยวนี้เล่นแม่ฉันเลยดิ
ขอโทษครับแม่ครับแต่เพียงแค่รู้สึกว่ามีคนบริจาคเงินมากมายให้พระองค์ท่านปะ พระองค์ท่านก็คงจะรวยอยู่แล้วอ่ะ
พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านไม่ได้รวยนะ พระองค์ท่านก็ทรงนำเงินที่คนบริจาคนั่นแหละมาช่วยบำรุงฟื้นฟูประเทศ ช่วยผู้คนยากไร้ตั้งมากมาย
อืม เออแล้วความสุขอยู่ที่ไหน เหนื่อยก็เหนื่อย อยู่บ้านยังสบายอีก
อย่างแม่ของพวกเราเนี่ย เขากำลังไปทำความดี และเขากำลังมีความสุขกับการทำความดีของเขา อีกอย่างนะ งานมันหนักมาก แม่ฉันคงบ่นเป็นหมีกินผึ้งตั้งนานเรา
แต่แม่ฉันนะเวลาหัวถึงหมอนอ่ะ หลับเป็นตายทุกที
เออเป็นเหมือนกัน จริง
ทำไมอ่ะ ไม่รู้ไปดูสิ